ว ฝนตกแล้ว ฝนตกลงมา ฝนตกลงมา อย่าแข่งฝน เข้ามา เข้ามา แล้วว่าเฮาเจ็บหัวบ่ได้หะ
รอบสองแล้ว
เออ
ต้องรอบสอง
ป้า ผู้ทางผู้ เบ็ด บัดนี้ลมมาแล้วผู้ อ๋อ ลมมาแล้ว ลมมาแล้วผู้ ระวัง ระวังพี่น้องเอ้ย อ่ะ จั่งใดกะฝนตกฝนรินมาแล้ว มีเหื่อมีแฮงแล้วบัดนี้ กราบสบายดี สบายดี สวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้อง FC กันเบิดสุผู้สุคนเนาะ ว่า FC ฝั่งลาว ฝั่งไทย แล้วก็ต่างประเทศเด้อพี่น้องเด้อ ก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแม่บุญมาบ้านเฮาคือเก่าเด้อเนาะ มาพ้อกันตอนนี้ก็ โอ้ มืดฟ้าครึ้มพี่น้องเอ้ย คือฝนสิตกเนาะ สิเมือทันบ่มื้อนี้ โอ้ ทางช่างเพิ่นก็ได้ผสมปูนให้ฮอนทรายพุ้นนะ ไวเด้ เพิ่นสาบทางหน้าเรียบร้อยละ ทางช่างเฮา พอบ่เด้ทรายเฮาเนาะ นั่น นั่นก่อนติ ฮะ บ่พอบ่ บ่พอก็บ่หลายดอกเนาะ เพิ่นฮอนทรายเลย หลังจากกินข้าวกินน้ำอิ่มก็มาเฮ็ดต่ออีก สบายดี สบายดี โอ้ กวดเอาคักว่าหยังบาดนี้ โอ้ ย่างไปเบิ่งทางพี้กัน
จับน้ำแม่ เสียบคอ
โอ้ ผสมสามสอบเลยว่ามันนี่ โอ้ ตัว โอเค นั่งเบิ่งเพิ่นคนปูนก่อน นั่งเบิ่งช่างคนปูนก่อนบัดนี้ ໄດ້ເວລາກິນເຂົ້າກິນນ້ຳອີ່ມ ເພິ່ນກໍມາເຮັດວຽກຕໍ່. ອ້າວ ສົງໄສເພິ່ນໄດ້ຍິນສຽງຕູ້ບໍ່ຈັກ <laughs> ໄດ້ຍິນສຽງຕູ້ໄອ. ຂຶ້ນໄປເບິ່ງກ່ອນບັດນີ້. ໂອ້ ໂຕພີ້ ເພິ່ນປັ່ນແລ້ວແຫຼະທາງນີ້. ນີ້ ຄັກປານຫຍັງ. ເຂົ້າເບິ່ງທາງໃນກ່ອນບັດ. ໂອ້ ເພິ່ນຂຶ້ນໄປທາງນັ້ນ ແລ້ວເບິດແລ້ວທາງນີ້ພີ່ນ້ອງເອີຍ. ມັນຍັງປຽກເນາະ. ຍັງແຕ່ໜ້ານີ້ບັດນີ້. ນີ້ເພິ່ນປັ່ນຢູ່ນີ້. ໂອ້ ຄັກປານຫຍັງ. ຍ່າງໄປເລາະທາງນີ້ກ່ອນ ເບິ່ງຊ່າງທາງເຮືອນຄົວກ່ອນ. ເພິ່ນປະສົມປູນ ທີ່ສັ່ງມາມື້ເຊົ້ານີ້ຫ້າສອບ ຍັງອີກຫ້າສອບ ຈ່າຍເງິນແຫຼະ. ເບິ່ງພີ້ ໂອ້ຍ ເພິ່ນມາຂຶ້ນພີ້ແຫຼະ. ເຮັດບາດນີ້ ລຸຍງານຕໍ່ ຂຶ້ນມາມືດອືຄື. ອ້າ ເຂົ້າມານີ້ແຮງອ້າວແຮງແທ້ອັນນີ້ເນາະ. ຮ້ອນຄັກຮ້ອນແນ່ເດນີ້ ບົດຢູ່ຫ້ອງຮ້ອນເນາະ. ໂອ້ຍ ປົກກະຕິຄັນບົດແລ້ວກໍພໍເຢັນແດ່. ອ້າວຄັກອ້າວແນ່. ຮ້ອນນະ ຮ້ອນຄັກຮ້ອນແນ່. ຮ້ອນຄັກຮ້ອນແນ່ດີລໍ ບົດຊື່ໆ ຮ້ອນຜູ້ ປ້າດ ຕົກຢູ່ສະຫວັນບໍ່ຈັກອັນນີ້ ຢູ່ຕະຫຼາດສະຫວັນຈັກເບິ່ງເທິງຟ້ານີ້. ໂອ້ ลมมาแล้วบัดนี้ ลมมาแล้ว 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 ยังอยากเต้นอยู่บ่ เต้นนะแม่ ตู้อยู่พุ้น คนเต้นอยู่พี้ก็บ่เป็นหยังดอก พอได้สร้างเบิ่ง อันนี้เฮ็ดงอกๆ พอช่ำกระป๋อมตอดเงา <laughs> ฟ้อนโลด เสียงตู้ดังปานนี้ ไปสร้างเอาโลด ลาวว่าเต็มที่โลด ลาวว่า เอาท่าใดลาวว่า <laughs> สຽงผู้สาวหัว อารมณ์ดีดีดอกอันนี้ แม่นพอดามพอดีอันนี้
จะรู้ว่าท่าเต้นอะไร
อยากฮู้ อ้าว ลองเบิ่งให้เบิ่งแหน่ ฮู้แล้วว่าไผเต้นแบบใดเนาะ ไปเต้นนะแม่ พวมเสียงตู้ยังดังนี่ โอเค โอ้ เพิ่นแล้วทางในมีแต่พากันมาขูดออกแล้ว นี่ไผอยากได้เฮือนงามมาปัดเอาเด้อ แต่เสียบน้ำมาแล้ว ดากสายมาก่อน โอ้ แน่ตก โอ้ เฮ็ดฝนตกเลยกว่า <laughs> มันร้อน บีบสีดขึ้นแล้วนะมันนี่
แต่ที่ก็ฮู้จักอยู่ ยามฝนสิหำนี่ บ่ปก
แรงบ่เหลือดอก
บ่ฮอดแล้ว
เบิ่งคักแล้ว ฮ้อนตอนนี้
มันบดเฮ็ดเวียกกะใครแน่เนาะ มันบ่แดด ตอนนี้ก็บ่ายโมงครึ่ง ตอนนี้ก็บ่ายโมงครึ่งแล้ว เดี๋ยวไปทางใดก็เอาเด้อ วันนี้อายฝนมาเด้อ หอมกุ้มกุ้มมาเลย
หาขูดดินแท่นี้บ่ บ่
<laughs> โพะเลยบ่ ว่าบดอยู่หักปะ อายฮ้อนเนาะ ป้า แบบบ่ได้ธรรมดา อ้าว คุหน่วยนี่แตกว่า น้ำหัวดิ้นดิ้นอยู่ เออ ตัวอันตรายเด้อ ว่าสิเอ้ย ว่านี่ โอ้โห เด้อ บัดอยากให้ทรายแห้งหัดบ่แดด <laughs> บัดมื้ออันทรายหลายหัดแดดแล้วว่ะ โอ้ มันบ่แห้งนะ เออ เสียงตู้ไอ้อยู่เฮือนดองเพิ่นนี่ จนอันค่ำยังตุ่มๆ อยู่ ไว้น้องเมย์อันขนมอ่อนในๆ เฮ็ดได้นี่ <laughs> เสียงตู้บ่เซาจักเทื่อ
4 โมงພຸ້ນแหละเขาเลิกกัน
แม่นบ่
โอ้ย บ่ 12 โมงแล้ว
บ่ฮอดดอก 12 โมง เต็มที่ก็ 6 โมงเอ้า
6 โมงแลงบ่ อีหล่า เผลอๆ ก็ยังประมาณสี่ห้าคนเด้ ปกติแต่เก่า
ก็เหลือบ่หลายดอก ตอนนั้น 4 โมงก็ดนตรีเขาก็เลิกแล้ว พวกไปบอร์ดครับ คีย์บอร์ด
เจ้าภาพเพิ่นเองแล้วยังกะเนาะ
แม่น เหลือแต่เจ้าภาพแล้วยัง ดนตรีมันก็มีกำหนดเนาะ
เพิ่นถ้าเลยเวลานี่เพิ่นก็ให้อันเพิ่มเงินได้ตามเมือบ้านเฮา
เออ แขกยังบ่ ยังอยากเมือ
แม่น
โอ้ย เจ้าภาพมันก็สิบ่ไหวแล้วแหละ
<laughs>
ดาวเต้นยังบ่ยอม
<laughs> ดาวเต้นกะมีแต่ดาวเต้นรุ่นกลางบ่มันโลด บ่จักเซาเต้ แน่น้องเมย์ได้ยินเสียงตู้กวดขี้ไส้กับน้องอ่อนในใน <laughs> เพิ่นเล็กสะขี้ไส้ให้พอสร้าง มันบ่แห้งหั้นนะ คันบ่พอก็สิบ่หลายปานใดดอกเนาะ คันเขามาให้เครื่องรถใครอยู่ดอก <laughs> อยู่แถวบ้านนั่นพีนน่ะ เขามีอยู่ได้รถอันนั้นน่ะ รถน้อยนะ แบบรถฮุนไดแบบเขาตักซื้อสิ เอ้า ลงมาแล้ว เสียงฝนบาดนี้เซ็ต ระวังเด้อ ไผขมอมบาง ไผขมอมอ่อน ถืกมิดฝน ระวัง เอารถเข้าฮ่มเด้อ โอ้ ลงมาแล้วบาดนี้ ฝนตกละ ว้าว ฝนสิมาอันใส่ลาบปลาแล้วบาดนี้
ลาบปลาคนกำลังสิได้
ซื่นบ่บาดนี้ เสียบน้ำ เสียบน้ำ โอ้โต โอ้ มันตกทางผู้แฮงซ้ำ ทางบ้านธาตุผู้ พอฝนตกลงมาเฮ็ดได้แล้วบาดนี้ สิหาปูนเขาไว้ให้ฝนตก โอ้ สร้างหาปูนเขาไว้เลย เด้อพี่น้องเอ้ย ฝนตกลงมาแล้ว อากาศเย็นสดชื่นสดชื่นบาดนี้ ทอด ทอด โอ้ ถ้าบ่จ้างว่าฝนตกหมอลำก็ได้ <laughs> เออ แฮงเย็นบ่ อันถืกน้ำแฮงห้าวบัดนี้บ่ โอ้ ถึกน้ำบัดนี้ห่างห่าวคักปานยัง
ทำค่อยน้อยเกิดจมด้วย
แม่น ยังสามสอบนี่บ่
เลย
มื้ออื่นให้เราออกมาแต่เช้าเนาะ โอ้โตว่ามืดตึ๊บบาดนี้ เพิ่นหาจับเหลี่ยมเสาเบิดเลย เห็นเลยมืดเบิดเลย ฝนตกแล้ว ตกลงมาฝนเทลงมาแล้ว ตกแห้งๆเนี่ยให้ขี้ดินแจบนี่เนาะ สิโยกขึ้นไว้เทิงเฮือนบ่จักบัดนี้ ยันฝนตกติ โยกขึ้นกองไว้บ่ ขึ้นเขาเดียวก็เบิดแล้วติ ขึ้นปั้วปั้วปั้วขึ้นเขาเดียวก็ได้เบิดแล้วนี่ ว้าผู้มีเอ้ย ฝนตกทางบรรทัดพู้เนาะ เมื่อบ่ได้ดอกเจ้าน้ำมากมายัง หืม
<laughs> เฮ้ยวนมา
ระวังเด้อไปถือฝน แล้วโมเมื่อว่าเราเห็นฝนตกแล้วปบ
เป็นหยังหอบสองแล้วหอบหนึ่งมันก็เป็นอยู่
นั่นบ่
หอบสองบ่เป็นดอก
ชมบ่เป็นบ่ ทำได้อีหละยังได้ลูก พอสร้างโอ้ เสียงอันล่อกะลังแอด นักปูน
เสียงก็ตก
เสียงไปได้เฮ็ดเบิ่งด้วย
<laughs> เสียงมัน
ฮะ <laughs> วิ่งอยู่อันนั้นมา เนาะ อ่ะเดี๋ยวจะขึ้นเบิ่งทางเทิงก่อน เบิ่งสร้างก่อน เอ้าเฮ้ยถอดเกิบบ่ได้แล้วมันเปื้อน ไปส่องมันก่อน จ้ะ
ทำได้พร้อม เลยบอก มา
ไปไว้ในห้อง ห้องนั่นมันแล้วอะไร คนไปไว้เล็กตะปานตะปูเป็นกุ๊บเป็นนะเนี่ย
แม่บุญ
หืม
เขาเห็นผักกระโดดบ้างงาม
คือบ่เด็ดเอา
ยอดท่วมป่ง
คือบ่เด็ดมา เมื่อกินก็ตำแมงแคงตำแมงจัน
ตอนแมงแคงเขายังบ่ทันได้กินแมงแคงอยู่มากิน
กินเทื่อเรื่องซื้อเอาเพื่อนสนวน
แต่ว่าไปเอา
เอายัง
ใหญ่ถ้าอยากกินไข่แมงแคง
ฝ นเช้าตกก่อน
เขาอยากกินไข่
ว้าวลองมึงดูบัดนี้ ฝนตกแล้วก็แต่เฮ็ดเฮือนนี่ฝนหากระตกใส่มื้อนี้
แล้วก็หาแม่ครบเด้อแก้เสื้อครบได้คุณน่ะ
ห่านหายังมาปกบัดนี้
พูดที่นี่ไปหาพูด แกะเสือโคก
อ้าวฝนเทลงมาฝนเทลงมาอ่ะลองดูไผลองเป็น
ฝนเทลงมา
มาหันหน้ามาพี่
เทลงมาฝนเทลง
สามบ่น้องไอเดียอ่ะลองดูเฮียงกันดู
ส่งเฮาเปียกส่งเฮาเปียกส่งเฮาเปียกให้เสื้อเฮาเปียกเฮาเปียกเสื้อเฮาเปียกฝนเทลงมาเทลงมา แต่ตรงนี้
ได้สำนี้ คือเอาหน่อยแท้ บุพเฒ่าเราขึ้นทั้งคุณนะ ว้าพี่น้องเอ้ยซุ่มเย็นเด้เนาะอยู่ซุ่มกินเย็นแล้วมื้อนี้
พ่อว่ะพอนางแมวแอลค่ะแอล
เอาดูอ่ะ ที่ใดก็เพลงเฮนางแมวนางแมวเอ้ยขอสาวให้นี่ บ่ได้แท้ๆก็ขอฟ้าขอฝน
ขอน้ำมันมาลดหัวนางแมว
แอวให้แอวฝนสาดเข้ามา <laughs> โอ้ สดชื่นแท้นี่ ลงแล้วแม่พี่น้องเอ้ยฝนตกแล้ว อ้า เด้อ ฝนตกแล้วมื้อนี้โอ้โต อ่ะฝนตกลงมาแล้วพี่น้องเอ้ย พุ่นน่ะ กู้น่ะไม่สาดเบิ่งอันนี้ข่อยคิดถึงอายฝนแน่นี่ ว้าย เทลงมาแล้วนี่พวก โอ้ไอสร้างคนถืออายฝนย่างตากฮอดฝนพุ่นเราบ่ได้สนหยังเลย โอ้ฟ้าเด้อพี่น้องเอ้ยอ่ะจังไดคลิปนี้ก็ขอจบเพียงส่ำนี้ซะก่อนพ้อกันในคลิปหน้าเด้อพ่อแม่พี่น้องสำหรับคลิปนี้ขอบคุญขอบคุณไปทางผู้ใหญ่ใจบุญทุกท่านที่ไว้วางใจให้เป็นสะพานบุญให้เฮ็ดเฮือนให้น้อง เมน้องไม้ใกล้ที่สำเร็จเสร็จสิ้นแล้วยับหมอจ้อสั้นกันเข้ามาพี่น้องเอ้ยอีกบ่โดนเนาะอีกบ่นานเกินรอแล้วก็หามื้องามยามดีพี่น้องเอ้ยหาสำหรับมื้อนี้ขอตัวอำลาพาจากไปก่อนพ้อกันในคลิปหน้าเด้อพ่อแม่พี่น้องสำบายดีสำบายดีผู้น้องเมย์อยู่ผู้พี่น้องไอ้บ่เป็นหยังเนาะ